เรียนเก่งไงก็ได้ของรางวัลจากแม่ยก
ก็ได้ A ตัวหนึ่งก็แค่ได้ทองสิบบาท
นั่นไงหมอฤทธิ์เอ้ย
จะเป็นพี่พี่จะลาออกแล้วไปเรียนให้ได้ A เยอะๆสี่ปีเนี่ยหลายล้านนะ
เฮ้ย ถ้าเกิด A สักห้าตัว
ก็ล้านสอง
ห้าสิบบาท <laughs> เออแล้วแต่เขาไปเรียนที่ขอนแก่น
เออ
ที่คาดไว้คือเท่าที่ดูตอนนี้คือตกตามเกณฑ์ได้แน่นอน ก็คือเหลืออีกประมาณ ตอนนี้โอ้ยเจ็ดปีไม่ถึง เหลืออีกห้าปีฮะห้าปีสี่ครึ่งแล้วตอนนี้เพราะว่าจบไปแล้วหนึ่งเทอมครับ อืมนะ
มันมันก็มีกระแสว่าแบบว่าเออกลัวแฟนๆลืมก็เลยแบบต้องแบบเสาร์อาทิตย์ก็ต้องวิ่งมารับงานเหมือนเดิมอย่างนี้
จริง ๆ ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะฮะนะครับเพราะว่าเราก็อย่างที่บอกคือเดอะสตาร์ก็มาใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ ค่ายอื่นอะไรอย่างเงี้ยช่องอื่นก็มากันเต็มเลย ก็ตัดสินใจแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดมากรุงเทพก็นี่ก็คิดว่านะ นี่ก็คงทำงาน เดี๋ยวก็มีงานนู่นงานนี่เข้ามา แล้วก็แล้วก็จะเลือกรับไม่ได้อีกทีเนี้ย ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยเราก็กลับไปขอนแก่นเลย ตัดใจเลยว่าแบบเออทำได้แค่เสาร์อาทิตย์นะ งานระยะยาวรับทำไม่ได้นะ ก็คือมันก็จบไปแล้ว
น่ารักอ่ะจริงๆตั้งใจเรียนน้องริทคือแฟนคลับก็รอให้เรียนจบใช่ไหมเรียนจบปุ๊บก็มาเป็นศิลปินได้เหมือนเดิม
ค่ะ โอ้เขากำลังรออยู่มากี่ทีนี่
ถูกต้องนะฮะ